โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ในการหย่าก็คือเรื่องของการไปเที่ยว
ใช่
เที่ยวผู้หญิงกลางกลางคืนอันนั้นตอนนั้นน่ะ
อื ม เอ้าเที่ยวกับเจ้าของเอากุญแจให้มาแม่มาไปโลดอีเด็กเงินก็เอาให้เนาะ
เออ
<laughs> เอาสิว่าจังไดอีกบัดนี้
ก็ เอาไปแล้วที่นี่ก็อันฝ่ายซ้ายก็ว่าหักก็ไปเทื่อแรกคันนี้เออมันก็ว่ามันบ่เป็นบ่เป็นธรรมกับมันมันก็สักกะเฮ็ดเทื่อเดียวกับ
หืม บ่ อ๋อ
เออ
ใช่
นั่นล่ะเออก็บัดที่นี่ก็เริ่มมีการเอาผู้หลักผู้ใหญ่มาคุยกันซะว่าอืม
ใช่เออเอาพ่อเอาแม่เอาผู้หลักผู้ใหญ่มาคุยกันบอกว่าเตะมันจานออกมาอีกแล้ว <laughs> เออจะไปขอขมาเพิ่นเด้ไปขอโทษเพิ่นบ่คือ
จังไดก็บ่คืนน่ะเออบ่คืน
จังไดกูก็บ่เอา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 มึงบักตาดับใจเว้นบักบ่ได้นักซื้อบักปึกมึงหนา
อืม
<laughs> เออ นะครับให้แล้วก็หมอนั่นก็ได้ให้เนาะ
อืม
เออเพราะเพราะอะไรครับเพราะพิพิษรักของดำ <laughs> หลงของดำหลงมนต์ดำแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี หลงหนอดำ ไอห้องท้องแตกเกินมาทันทีเลย <laughs>
บัดที่นี่ก็
โอ้ยตายนะครับนะ
ก็เลยฟ้องศาลก็เลยอันแบ่ง
อืมใช่
ก็เลยไปเอาบ่นิทานพื้นบ้านเด้อนี่นะนิทานนั่นจินตนาการ
อืมนิทานนิทานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ก็เลยมีการแบ่งสะอันสินสมรสกัน
อืม
สินสมรสบัดที่นี่อ่า เว้าด้วยเรื่องของเงินเนาะ
อืม
เพราะว่าเมื่อเทือนเมื่อซันมีอยู่หาหมื่นสวะ
อืม
เออ มันแมนอยู่บ่มีการสืบสออยู่บ่มีการอันอันนี้
มีอยู่แสนหนึ่งปันคนละห้าหมื่นบอกกันเลยนะ
บ่หรือมีแสนมีแสนเอ่อกับ
นะ บางนี่เอารถไถอีนั่นเอาซี่ประตู
เออ
<laughs> มันจะเป็นแบบนั้นนะ
อืม
เออใช่ไหมล่ะเฮ้ยมึงจะมาเสริมนิทานอะไรบุญบ่มีเหรอ
มันหูดีเด้เรื่องนี้
เออมึงเสริมมาสิมึงจะเสริมเรื่องอะไร เสริมไปเสริมมาไปอยู่คุกนะเสริมมันมันดีๆนะอันนี้กูเสริมเรื่องนิทานนะ
กูบอกนิทานเด้ออ่า
<laughs> อืม อะไรนี่ผ่อนไฟลงหน่อยสร้างตั้มด่วนเดือด <laughs> มันผ่อนบ่ได้
บ่ได้ด่วนเด้อค่ะบ่แม่นสายด่วนเด้อ
อันนี้มันเดือดนะอันนี้นะ <laughs> เออนะ
สายเดือด
เอาแล้วครับตอนนี้กูเซาละพนมา <laughs> โอ้ยพวกกระจอกพวกนี้นะ
ย่านเนาะ
พวกขี้กลัวนะครับไปไปไกลๆกูเรื่องพวกขี้ญาตินี่นะ <laughs> เออนะ
จวดหน่อยเดียวก็ได้
อืมสวัสดีครับ อ่าตอนนี้อะไรครับเอาแม่อะไรครับเอาแม่มาพูดเรื่องอะไรว่าพ่อแม่ถูกพันธนาการได้บัตรนี่อ๋อ
ผู้ใดพัฒนาการไว้
<laughs> นี่นะคะ
บักไหล
สิ่งที่เราไม่อยากเข้าไปหามันค่ะ เออสิ่งที่เราไม่อยากเข้าไปหาพ่อแม่ค่ะมันเป็นแบบนี้นะคะนะถ้าเราเข้าไปนะคะมันก็ติดกล้องค่ะนะมันก็จะดูค่ะ นะใครจะกล้าเอาของหรือเอาเงินไปให้ค่ะนะถ้าเขาไปให้นะคะมันก็ จะดูเราค่ะ เอาเรามา
เป็นคอนเทนต์เหรอ
อามาเล่นคอนเทนต์ค่ะ นี่แหละค่ะสิ่งที่เราไม่ อ่า เข้าไปหาหรือไม่ส่งข้าวส่งน้ำส่งแกงส่งนั่นส่งนี่ให้ค่ะ
ข้ออ้างเหรอ
มันเป็นแบบนี้จริง ๆ
เอาอันนี้มาเป็นข้ออ้าง
เอานี่มาเป็นข้ออ้างครับวันนี้โอ้ยน่ะมันอยู่น้ำใจคนนี่แหละมันสิจังไดกับพ่อแม่กูพระเจ้าเบ้าแต่กันยา
เออ กูจะเอาไปให้กูจะเอาอัน
โอ้ย นะครับพี่น้อง เอฟ ซีแม่นบ่ล่ะ
ไปดูแลกับสิเป็นยัง
ใช่คะแนนพ่อแม่บ่สร้างเฮาอ่ะแม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ก็
อืมมันจะไปเงินแต่กับบักหลายนะครับบักหลายบ่เป็นไผ
โอ้ยเอาข้ออ้าง
อืมเอาข้ออ้างขนาดมึงก็ยังด่ามันได้อ่ะมึงเว้าใส่มึงมึงก็ด่ามันทำไมโอ้ยอีห่ามึงนะ มันเป็นแบบนั้นไงมึงจะมาพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น
บอกแต่ละอันนี่โอ้ยน่า
เออ
นี่นะคะ
สงสาร
สิ่งที่เราไม่กล้าเข้าไปหาพ่อแม่ค่ะ มันเป็น
<laughs> ใจมึงไม่ได้อยากเข้าไป
เราจะเอาเงินไปให้หรือส่งข้าวส่งน้ำส่งแกงให้ค่ะ นะ มันเป็นแบบนี้บักไหลนะคะเนาะ บักไหลจ้องเราอยู่มันมีกล้องมีนั่นมีนี่ค่ะ ถ้าเราเข้าไปให้ค่ะ มันจะเอาเรามาเล่นเป็นคอนเทนต์ค่ะ นะ เออ ใครจะกล้าเข้าไปล่ะ
ที่เล่นคอนเทนต์ยังได้คันมึงเอาเข้าไปให้นั่นน่ะเออ
นะ เออ นะ มันก็อะไรคะ มันเอาพ่อแม่นะคะ ไปพันธนาการบ้าไว้ค่ะ คนนั้นคนนี้จะเข้าไปหาพ่อแม่นะคะ ไม่ได้ค่ะ นะ มันห้ามหมดอะค่ะ นะ ใครจะโทรหาพ่อแม่มันก็บันทึกเสียงโทรศัพท์พ่อแม่ไว้ค่ะ นะ มันเป็นแบบนั้นค่ะ นะ
เอากับแม่นางเอกสิเข้าไปหาเขาเข้าไปโลดเดี๋ยวมันสิเป็นหยัง
ถ้าเป็นกูนะแล้วพูดถึงเรื่องนิทานถ้าเป็นกูนะถ้ามีการตั้งกล้องหรือว่ามีการอ่าอ่าเปิดอันบันทึกเสียงไว้นะกูยิ่งจะทำตัวให้เห็นว่ากูนี่ไม่ได้เนรคุณนะกูยังมาดูแลพ่อดูแลแม่เอามันแมงเอาไปหาให้กูมือเลยกูถ้าเป็นกูนะ
อืม อืม แม่นมึงจะไปสนอะไร
ให้มันว่ามีคำว่าว่ากูเนรคุณหรือว่ากูอีหยังกับพ่อกับแม่เออกูสิเฮ็ดแบบนี้เลยเลยอันนี้เอาอันนี้มาเป็นข้ออ้างในการบ่เข้าหาพ่อแม่มันแม่นบ่สักคะ
ใช่ ใช่ ใช่มันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้น
อืม ถ้าเป็นถ้าเป็นคนดีอะนะหรือว่าถ้าเป็นไอ้นี่นะเขาก็จะคิดแบบแบบกูนี่ล่ะ
ได้ แฮงแต่มีกล้องนี่หยังแฮงคักเนาะเฮ็ดนำพ่อนำแม่เฮาแม่นบ่โอ
ว่าอืม เออ นี่พวกผู้ใดว่าว่ากูนี่แล้วกูนี่กูนี่เอากับเขามาส่งสาวส่งแรงเดี๋ยวนี้นี่นี่มึงก็ได้ในต่อในกล่องจะสิเออ
้ อืม อืมมึงเบิ่งมึงนู้มึงเอามาเปิดมึงนู้บัดนี้
เออ
นั่นไง
นี่ดิ
แต่ตัวเองไม่ทำแล้วมาเป็นข้ออ้างทีนี้พี่น้อง เอฟ ซี
นี่นะคะ บักไหลบันทการ พันธนาการพ่อแม่ไว้ค่ะ นะ มันกลัวเราเข้าไปหาค่ะ เราจะเอาเงินเอาทองเอาของ ส่งข้าวส่งน้ำส่งแกงอะไรก็แล้วแต่ค่ะ นะ จะพาพ่อแม่ไปหาหมอมันก็ห้ามค่ะ มันไม่ให้เราไปค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี นะ มันก็จะต่อว่าเราค่ะ มึงมายุ่งทำไม กูดูแลของกูได้ หนูก็เลยไม่เข้าไปค่ะ ไม่อยากยุ่งค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
เอา ถ้าถ้าเป็นกูนะเอามึงกับลูกกูกับลูกคือกันกูก็มีสิทธิ์ที่จะดูแลเออกูสิเถียงมันจังซี่เลยเด้เออ
ฮะ นั่นไงทีนี้เออ นั่นไง
นี่นะคะ
อันนี้มาเอาเป็นข้ออ้าง คือทางทางที่ตัวเองนะไม่ได้อยากทำไง
อืม
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้าง
ใช่
นี่นะคะ สิ่งที่เราไม่อยากส่งข้าวค่ะ ส่งแกงส่งนั่นส่งนี่ให้พ่อแม่กินค่ะ นะ กลัวหมักไหลได้กินด้วยค่ะ เราก็ไม่ให้กิน
<laughs> เออ อันนั้นจะซัก เออ อันนั้นน่ะแม่นอยู่ดอก
<chuckles> เออ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นี่นะคะ เราซื้อแกงให้ถุงหนึ่งยี่สิบบาทค่ะ นะ อืม เป็นแบบนั้นไง โอ้ย สิไปเงิดจัง
เราเราจะซื้ออะไรไปเสื้อกูเสื้อคักอันนี้
มันสิได้กินบ่ได้กินก็ยากกว่านะ พี่น้อง เอฟ ซี คะแนนว่าเขาซื้อให้แล้ว เงินอะไรก็แล้วแต่ ขนาดแม่นางเอกเอาเงินไปให้ นี่ ถ้าเขาใช้เงินมึงหมดอะเขาก็ลืมมึง มึงก็ยังไปเว้าแต่เขา
แม่นางเอกเอาเงินให้
มันไม่ได้มันไม่ได้ว่าแต่บักไหล มึงก็นี่แหละตัวหนึ่งทีนี้ นะ ใช่ไหมล่ะ
มึงก็บอกใส่คนอื่นคือกัน
ใช่แล้วทำไมนะตรงนะโตเขาไปเข้าไปได้หมดทีนี้ ใช่ไหมล่ะ เอ้า มึงทำดีกับพ่อกับแม่ มึงเอาเห็นพ่อแม่อำนี่เด้อแม่เด้อกับข้าวก่อนมาแต่เมืองเทศนาเด้อ อันนี้เด้อข้าวต้มของหวาน
เอาแม่นางเอกเอามาให้เขาเคยจะไล่ถามบอว่า
อ่า ใช่บักไหลได้กินจะบอก
เจ้าเอาไปกินกระไผ่เออเจ้าปันไผ่กิน
อืม
เขาเคยมาถามบอบอจ้า
ใช่ เขาไม่ได้เคยถามว่าจะไปให้ใครกินหรือไม่ได้ให้ใครกินใช่ไหม
เออ
เขาไม่ได้เคยถามเลย
เออ นี่มีญาติบางไรได้กินน้ำ
<chuckles> เออ ยามบักไหลได้กินน้ำ โอ้ ความคิดมึง เป็นข้ออ้างไง เข้าใจไหม มันเป็นข้ออ้างทีนี้
อืม
เป็นข้ออ้างเอามาพูดไง อืม